เออขอถามทีเถอะ แถวนี้มีคนเล่นพนันออนไลน์ไหม เด็กๆเล่นไหม ไม่อยากให้เด็กเล่นไหม พี่น้อง พนันออนไลน์เนี่ยมันมีมานานละที่บ้านเราเนี่ยหลายปีที่ผมออกไปเนี่ย ปรากฏว่า เชื่อไหมว่า ผมไปเช็คดูเนี่ยเล่นกันเนี่ยนะวันหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยสองล้านห้าแสนคนบางวันเล่นสี่ล้านคนอ่ะ น่ากลัวไหม แล้วเราไม่รู้ใครเล่นบ้าง รู้แต่ว่าใช้โทรศัพท์ เอ ไอ เอส หรือใช้ True หรือใช้ สาม บี บี ใช้ เอ็น ที เล่นรู้รู้ตรงนั้นแต่ไม่รู้ว่าใคร พี่น้องครับต่อไปนี้เนี่ย เราจะเอาสิ่งที่มันอยู่ใต้ดิน ขึ้นมาบนดินซะ ขึ้นบนดินเนี่ยหนึ่งรัฐเก็บภาษี สองรู้หมดว่าไอ้คนที่เล่นเนี่ยอายุเท่าไหร่ต่ำกว่ายี่สิบเครื่องมันเด้งเลยไม่ให้เล่น แล้วมันรู้อีกว่า คนที่เล่นมากๆเล่นจนติดเราจะจับไปส่งให้จิตแพทย์บำบัดนะ มันจะได้หายบ้าพนันทันที แล้วรัฐบาลเนี่ยพี่น้องรู้ไหมว่า ก่อนจะเล่นเนี่ยเขาฝากต้องเอาเงินไปฝากก่อน ปรากฏยอดเงินฝากปีหนึ่งเนี่ยนะ สามล้านล้านบาท ไม่ใช่ล้านสามล้านนะสามล้านกับล้านอีกที ไม่รู้จะพันโลกได้รอบหนึ่งว่าเนี่ย พี่น้อง ไอ้ตรงเนี้ยถ้ารัฐเก็บภาษีหนึ่งบาทหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เก็บภาษีได้ปีละสามหมื่นล้านเฉพาะเฉพาะเงินฝากนะ แล้วเล่นได้เสียปีหนึ่งห้าแสนล้าน ถ้าเก็บยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้อีกแสนล้าน ก็ได้ภาษีประมาณแสนสามหมื่นล้าน เอามาช่วยส่งเสือให้เด็กไปเรียนหนังสือดีๆดีกว่า ดีไหม ไม่งั้นปล่อยเด็กถูกหลอกปล่อยเด็กไม่ฉลาดถูกหลอกเพราะนั้นเอามาสร้างเด็กรุ่นบ้านลูกหลานเราให้ให้มีความรู้ดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็ ตัดสินใจแล้วว่า จะเอาหวยออนไลน์ที่อยู่ใต้ดินไม่เสียภาษี เป็นที่ คอร์รัปชันกันเยอะแยะเนี่ยเอาขึ้นมาบนดินและเก็บภาษีถูกต้องควบคุมการใช้ให้ถูกต้องควบคุมไม่ให้ไม่ให้โกงคนเล่นด้วย